หนาวหนาวหนาวอะ
ค่ะวันนี้มารับรางวัลอะไรคะ
วันนี้เอ่อได้รับรางวัลเป็นรางวัล Rookie Award ครับผมใช่ ก็เป็นเอ่อเรียกว่านักแสดงซีรีส์หน้าใหม่ใช่ซีรีส์หน้าใหม่
หน้าใหม่จริงหรือเปล่า
นี่นะไหม
ครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเวทีนี้ถือว่าเป็นแบบเวทีใหญ่เลยแบบของมาของประเทศด้วย
ใช่ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางเอ่อ Japan Expo Thailand Award นะครับผมแล้วก็ทางเอ่อเอกอัครราชทูตด้วยที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็จริงๆรู้สึกทั้งเอ่อ Amazing ด้วยว่าเอ่อวัฒนธรรมไทยของเราแบบว่าส่งไปถึงทางประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าจริงๆพวกเราเราคนไทยเนี่ยชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วทั้งอาหารทั้งการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับก็จริงๆรู้สึกดีใจที่มีแฟนๆญี่ปุ่นชื่นชอบพวกเรา
การละค่ะ
เช่นเช่นเช่นเดียวกับแม็ก
ก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
<laughs>
ก็คือว่าคำตอบน้องเลย
ก็เลย ใช่คำตอบน้องเลยน้องตอบดีมากครับก็ก็ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าการก็เป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วอาหารญี่ปุ่นหรือหลายๆอย่าง
ใช่
ใช่วันนี้ก็ได้มาก็ดีใจ
ความที่แบบว่าเชื่อว่าหลายๆคนโตมากับเรื่องราวของญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยของเรามีความสัมพันธ์อะไรยังไงบ้างเวลาพูดถึงญี่ปุ่น
อืม
พูดถึงอะไรบ้าง
ยากไหม
ตรงไหนก่อน
จริงๆของแม็กเนี่ยแม็กจะชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากเนาะคือแม็กชอบกินพวกเอ่อซูชิมาปลาแซลมอนหรือว่าเอ่อจริงๆถ้าโตมาเนี่ยก็คือโตมากับการ์ตูนญี่ปุ่นเลยพวกโคนันอะไรโดเรมอนนี่คือแบบว่าเราดูมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังชอบดูอยู่แล้วก็ยังชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ไปตลอดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมาก
ใช่พี่ที่ก็คล้ายๆแม็กเลยก็คือชอบชอบอาหารแล้วก็ชอบอนิเมะด้วย
ใช่ใช่พี่กัน
อ่
ใช่ไซ
ชอบดู
า
ตามะอะไรอย่างนี้แบบว่าดูอนิเมะญี่ปุ่น
ดูการ์ตูน ใช่
มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็วันวันทันแมน จริงๆมีหลายเรื่องครับแต่ตอนนี้คิดไม่ออกเพราะกล้องเยอะเกิน
<laughs>
เออใช่ อ่าฮะ
ครับ
อ่าอ่าถามถึงผลงานค่ะของเราเนาะซีรีส์ที่จบไปก็เรียกว่าแบบทุกคนก็ยังแบบว่าชื่นชอบอยู่เนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เอ่อจริงๆตอนนี้ซีซั่นหนึ่งเราจบไปแล้วเนาะใช่ตอนนี้ก็ รอครับรอซีซั่นสองอยู่ตอนนี้กำลังแบบว่ามีการปรับแก้บทอะไรอย่างงี้ใช่ก็ต้องรอดูกันครับต้องรอดู
ก็ของเราก็นอกจากซีรีส์เรื่องนี้เนาะคือของการก็ยังมีเอ่ออีกสองเรื่องก็คือฝนล้านฤดู
อ่าใช่พี่กันก็จะมี
อ่า
นาง โมโนนะครับแล้วก็เอ่อ Club Friday ครับเอ่อน่าจะ on มีนา
ใช่ก็รอ
เร็วๆนี้
รอดูเลยพี่กัส
ใช่ครับก็มีสองเรื่องครับ
เมื่อกี้พี่กัสแอบกระซิบมาว่า Club Friday แบบเดือดมากเนื้อเดือด
อ่า
ใช่แซ่บ
เดือดมาก
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะเร็ว
แซ่บมาก
spoil ก่อนเลยรอดูเพราะว่าใกล้แล้ว
แซ่บมากแล้วก็แรงมากกับการเล่นกับพี่เป้ยเนาะแล้วก็มีน้องแอนนาเสือ
อ่า
ใช่ซึ่งแล้วก็คุยกับพี่เป้ยแล้วถามพี่เป้ยว่าเออเคยเล่น Club Friday ไหมเขาบอกว่าเออเคยเล่นแล้วบอกว่าแล้ว love scene เยอะไหมเขาบอกเยอะนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยเยอะสุด
เยอะสุด
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็ ก็ก็มีก็มีทุกซีนอ่ะ
อ่า เออ
เกือบทุกซีนอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงความฝันแล้วมันก็ต้องมีตรงนี้ด้วยถูกไหม
ก็ก็ใช่มันก็เป็นเป็นเรื่องจริงเนาะใช่ไหม
แน่นอน Club Friday ไม่พลาดนะ
Club Friday มันเอ่อเอาเรื่องจริงมาทำอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็แซ่บสุดๆดีกว่าเพราะเขาบอกว่าพี่กอฟร่วมกับเนี่ยบอกว่าเรื่องก่อนเนี่ยก็แซ่บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่แพ้
เออ
โอ
อ่าจะ
้
ใช่
เป็นเรื่องที่แซ่บที่สุดของเราด้วยป่ะ
สุดๆสุดๆครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าไม่เคยเห็นไหนมาเห็นบน บาทตรงนี้ก็คือ
ใช่ใช่ไม่ไม่เคยเล่น love scene หรือบทประมาณเนี้ยมาก่อน
เป็น bad boy เลยปะเนี่ยเป็น bad boy ปะเนี่ย
อ่า
เออคนเรามีสองด้าน
อ๋อ
<laughs> ทั้งดีไม่ดี
อ่า
ได้แล้ว
แล้วด้านไหนมากกว่ากันด้านไหนมากกว่าในเรื่องในเรื่อง
ด้านไหนมากกว่ากันนะ
ในเรื่องนะเขาบอกในเรื่อง
ด้านไหนมากกว่ากัน ด้านไหนมากกว่ากันด้านด้านด้านไม่ดี
โอ้โห
ใช่เราจะเผยด้านไม่ดีมากกว่ากัน
ต้องรอดูนะต้องรอดู
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบกลุ่มแบ็คบอยเรื่องนี้แน่นอน
สุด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 ๆแซ่บสุดสุดๆฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วอย่างกับเราสองคนยังแบบว่าแฟนๆยังได้รอดูลุ้นรอติดตามอะไรด้วยกันอยู่ไหมคะ
คู่ของเราเหรอครับ
เว้นใช่
จริงๆก็มีงานเรื่อยๆนะครับก็จะมีมีงานอีเวนต์ให้ได้ติดตามกันเรื่อย
เอ่อ ก็มี ใช่ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่แล้วก็แฟนๆมากกว่าว่าอยากให้เราเล่นคู่กันอีกไหมเรื่องไหนอะไรยังไงครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วย
ๆใช่ ถูกต้องครับ ใช่
แต่ก็พร้อมเสมอพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
ก็พร้อมนะครับใช่เพราะว่าน้องแม็กเก่งมากอยากร่วมงานด้วยตลอดอยู่แล้ว
โอ้โห มีกราบงามๆ
ฝากให้แฟนติดตามนะคะว่าปีนี้มีของผลงานกันอีกหลายเรื่องเลยรอติดตามด้วยของแม็กซ์ด้วย
ครับ
ของไมค์ก็เหมือนกันครับผมรอติดตามเพราะว่าตอนนี้ก็จริงๆมีโปรเจกต์คุยกันอยู่ก็มีทั้งมีทั้งหนังทั้งซีรีส์ครับก็ฝากติดตามด้วยว่าจะออกมาใน character ไหนบทไหนครับผม
ตามด้วยครับ
ติดตามได้ครับ
ค่ะ